เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 เมื่อปลายปีที่แล้วที่จังหวัดเชียงราย
นะคะไปเยือนเมืองเหนือไปพบปะกันที่เชียงราย ในวันนี้เนี่ยทาง
สินค้าด้านการบริการท่องเที่ยวในรูปแบบกิจกรรมเจรจาธุรกิจ
ภาคเหนือภาคใต้ หรือที่เราเรียกว่าสิงห์เหนือพบเสือใต้ในวันนี้นะคะ
ประเทศไทยนะคะ นางสาวภัทรอนงค์ ณ เชียงใหม่นะคะ จะมากล่าวถึงพฤติกรรมการเดินทางท่องเที่ยว Market Briefing
รับชมนี้เป็นการแสดงฟ้อนขันดอกของทางภาคเหนือนะคะ สวยขนาดเลยเจ้า
นายคุณากรสาริธรครับเลขานุการภูมิภาคภาคใต้ครับ
เที่ยวภาคใต้ ที่เป็น buyer นะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการภาคเหนือทั้ง 17 จังหวัดนะคะ ที่เป็น seller ค่ะ